ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาหาผึ้งเหมือนเคยนะครับ นี่มาคนเดียวนะครับ ก็มาเจอแล้วนะครับรังนึงเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ รังนี้ไม่ใหญ่นะครับ ป่านี้ล้างไปสองรังครับ มาช้าไปครับ ยังดียังเหลือไว้ให้รังนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ครับรังไม่ใหญ่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ ดูถ้าน่าจะใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีล้างตรงนี้ไปรังนะครับ เหลือแต่หัวน้ำแล้วครับ อยู่ตรงนี้นะครับ รังนี้ล้างแล้วนะครับ นี่ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ รังไม่ใหญ่ครับ น้ำพอมีครับ นะ พอมีอยู่นะครับ เดี๋ยวขอตัดนะครับ ครับก็ลงมาเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำก็ ประมาณครึ่งขวดได้ครับ ครึ่งขวดหงได้นะครับ พอได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวหาต่อนะครับ โอ้โห มาเลยครับ เสียวเหลือเกิน กลัวมากเลยครับ ไม่กล้ายุ่งครับ นั่นครับ รูเขาเลยครับ โอเคครับ ขอเดินออกหนีก่อนนะครับ ครับก็สวัสดีก่อนนะครับ นี่ก็มาเจออีกรังแล้วนะครับ โอ้โห อยู่แบบเนี่ยครับ แปลกๆครับ ครับ เกาะกิ่งโน้มลงมาเลยครับ น่าจะแก่แล้วครับรังนี้ ไม่รู้จะขึ้นไปยังไงเลยครับ เดี๋ยวต้อง ไปเอาอุปกรณ์มานะครับรังนี้ ต้องใช้ลูกทอยครับ โอเคครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ